สวัสดีครับผมอาจินทูเกียร์นะวันนี้ก็มาอยู่ต่อกับเกม God of Rome ผมก็กะจะเล่นให้จบเร็วๆนะครับเพราะจะมีโปรเจกต์เกมค้างไว้อีกเยอะ รีบไปรีบจบ นะ ก็ หมดทั้งเมื่อไหร่ก็จบ ฮ่าฮ่า ลืมอ่านช่างมันไม่ต้องอ่านแล้วผม ไม่แปลเนื้อเรื่องแล้วมา สู้เลย มา ก็เริ่มครับ ตัวที่เราใช้คือจูเลียตส่วนที่เราสู้ด้วยก็คือใครครับ อาทีน่า อาทีน่า เฮ้ยไม่ใช่อาทีน่า เฮ้ย โอ้ย อ้าว ยังไม่ใช่ท่าเลย โอเค ใครนะจำชื่อไม่ได้ ไปต่อเลย เพราะปกติเนื้อเรื่องมันในส่วนนี้ไม่มีอะไรนะครับ มา หัว ใครครับ โซ่ตัวไว้ อ๋อรู้แล้วใคร ใครนะที่แบกโลก ใครที่กี่ใครที่แบกโลก ผู้แบกโลก ใครสักคนที่นะผู้แบกโลกอ้ายอะไรระหว่างที่กำลังคุยอยู่นี่โกงมาก่อนละเฮ้ยเฮ้ยจะ ขอใช้ก็ไม่ได้อ๋อ บอก เออ มาเฮ้ยเอา บล็อก อุ้ย เรียบร้อย ไอ้ผู้แบกโลกอะไรทุกอย่างที่จำชื่อมันไม่ได้ครับ พูดถูกเลย <laughs> มาแล้วก็ โอเค ก็ถ้าพูดถึงประวัติของใครดีครับเยอะ <laughs> เดี๋ยวเป็นว่าเวลาผมเล่นเกมนี้ผมก็อาจจะไปหาประวัติของแต่ละตัวละครมาเพื่อ มีอรรถรสในการเล่นเกมมากขึ้นนะฮะ อย่าได้ตัวเดิมที่ผมเล่นรอบที่แล้วนั่นไง มันบังคับให้ได้ตัวนี้รอบที่แล้วผมก็เล่นแล้วก็ได้ตัวนี้ ไป โอเค ดำเนินการต่อ ฮิปโปลิตา โอเคมีจดหมายมาครับ ราชาวานอน เฮ้ยเปิดอ่านก่อนโอเคไปที่อีเวนต์ปึ๊บ ไปที่อีเวนต์ไม่ได้ โอเคกากบาทออก ไป ปึ๊บ ก็ โอเคไป คำเตือนทีมผมน่าจะไม่สมบูรณ์แล้วเดี๋ยว ทีมอ๋อต้องกดที่ทีม แล้วก็ลากมาต่อไปโอเคยอมรับ ใครอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร ผมจบ chapter 1แล้วผมไปต่อเลยแล้วกันนะ อ้าวเฮ้ยยังไม่เดินดูเลยพลังมันเท่าไหร่13มั้งเมื่อกี้ ใช่ นี่อ๋อ ใส่หน้ากาก มันของปีกเหรอวะมันเหมือนของจริงเลยอ่ะ บล็อกบล็อก ปี กูจอฟัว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  ฟัว เรียบร้อยจบ ผมสู้เก่งครับชอบมันเก่ง เฮ้ยเมื่อกี้มันมีเส้นเอี้ยเส้นทางหนึ่งเดี๋ยว ค่อยกลับมาเล่นใหม่ก็ได้ มา มาแล้วครับ เปิดมานี่ มา เฮ้ยจะอู้จะอู้จะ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 หัวจะจะจะ บล็อกฝึกนี่คือบล็อก ฝึกฝึก ฟัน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 ถ้าไม่ตาชู ฟืบเรียบร้อย โอ้โหว่าเดินไปไงเนี่ย ตอนนี้ไปทางซ้ายขวาเพื่อขยับเข้าใกล้และโจมตีศัตรูโอเค ใกล้ถึงอาเทนาแล้ว ไม่ใช่เหรอวะเออใช่ใช่ใช่อาเทนาแหละ ถ้าเฮราเป็น ผีภรรยาของฟุตนั่นเอง ไหนสู้อะไร น่าจะเป็นไวกิ้งหรือเปล่า อ๋อนี่ไงวอชินเจโทริ ชุบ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  ชุบ อุ้ย เฮ้ยจิ้ม เรียบร้อยจิ้มกระเด็นไกลมาก โอเค ก็มันหมดเวลาเร็วอ่ะ ไปต่อ ก็ผมใช้อันนี้อัดนะครับ จะได้ความละเอียดที่สูงกว่าอันเก่า อันเก่าในภาพไม่สวยเลยจริงๆ แล้วผมก็เปลี่ยนวิธีการเขียนชื่อคลิปนิดนึง มา สวย แต่พอใส่เกราะนี่คนละแบบเลย เพื่อ ที่แห่งสงครามครับอาเทนาสติปัญญาและสงคราม เอื้อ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  เจาะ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  ฟึบเอื้อ เอื้อเดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวไม่ได้หรอเอื้อเอื้อเอื้อ ฟู ตั้งแต่เทพสงครามแล้ว เอ้ยเทพสงครามและสติปัญญาก็ยังเป็นพ่ายแพ้แต่เราครับ เรียบร้อย ลองเปิดตุ๊กแกดีอะไร เตอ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  อ่ะไหนเปิดอะไร นี่ไง จ่อแตะเพื่อเปิด นับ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 1 2 3 4 5จะโอ้โห ระดับอย่าหนึ่งอย่าหนึ่ง โอเคได้ระดับ2ป่ะ นี่ไง โลหิตระดับ2กลับไปที่วิหาร โอเค น่ายังพอต่อได้อีกสัก ตัวนะครับ ไป อ่ะ อัพไปจบ ก็ใช้ได้ เอาไปเร็วๆจะไปแล้ว แตะขวาของหน้าจอเพื่อโจมตีโอเคไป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 เราไม่ต้องสนนะ โอ้อยากให้คลิปละ30 นาทีอะไม่ทำไม่ได้ มันก็มีเบื่อเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเมมมันเยอะ <laughs> มันมีน้อยด้วย พี่จ๋าพี่จ๋าอู้ว้าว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  เดี๋ยวบ๊อบบ๊อบแปะแปะปึ๊บแปะปึ๊บแปะปึ๊บ อุ้ย เออผมก็ลืมไปมันมีท่าชาร์จ ไป ชาร์จไปโอ้โหอย่างแรง ไปแล้วกระเด็นไปไกลแล้ว ความ ต่อไปผมขอสู้กับตัวอะไรดี คือเราไปทางนี้เราจะเจอกับอาเทนา คือเราจะไปตัวเก่งหรือตัวกระจอกดีครับ เฮ้ยฝั่งนี้มันมีกล่องอะเราไปฝั่งมีกล่องดิ ไปกระจอกกว่าแต่ยังมีกล่อง อ๋อเทเนมรัสเทเนมรัสก็คือตัวปิดหมวกเมื่อกี้ บุตรแห่ง อะไรวะแห่งเฮดิสเทพแห่งนรกนั่นเองนะ เอ้ยเทพแห่งใต้พิภพ หรือนรกก็ได้ วิญญาณเหรอ มันจะเก่งเหรอวะ นี่ โอ้โห เรียบร้อย น่าจะเป็นสมุนของไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ ไปต่อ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  เจอกับอาเทนา เฮ้ยถูกแล้วอาเทนา ใช่ปะ อาเทนาโรมสะกดคนละแบบกับ ทางโรม จะสะกดคนละแบบกับกรีกนะครับ นะ เราก็เห็นไปแล้วไม่เป็นไร อย่า บ๊อบ อุ้ยวัน เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย จะจบแล้วจะจบแล้ว สู้กับวิญญาณ นี่ได้ใช้ตัวนี้ อย่า อิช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 อี มันเสร็จแล้วบัก ฟันเหวี่ยงแล้วก็สุบลงไป เรียบร้อย เอา มา ตัวสุดท้าย เนี่ยค่ายเกมแบบนั้นค่ายเกมมวลๆชอบมากค่ายนี้ แต่เกมแต่ละเกมของพี่แกเนี่ยแบบเรียกว่า <laughs> เรียกไม่ไหว หมายถึงความจำนะเครื่องอะเล่นไหวแต่ความจำไม่ใช่ไม่ไหว อิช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 เฮ้ยอ๋อบล็อก จะ บล็อกคือลืมไปมันมีสองจังหวะ บล็อกลอสฟู เบื่อ เอาจะพี่เด้อ บล็อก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  ไอ้เสียง เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่จะมีโอเค เปิดแก้วเอามาเปิดดีกว่าได้อะไรกัน โอ้ มา เนี่ยอยากดูก็ได้แล้วเนาะ ขอตัวใหญ่1 2 3 4ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้อตัวอะไร ตัวใหญ่มาก เฮ้ยแต่สเต็งเยอะแต่สเต็งเยอะ ความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับสเตรง ภาษาอังกฤษวันละคำแต่ว่าจะได้แต่ละคำเนี่ย ปุ๊บ1 2 3 4เอามาทำไมเนี่ย ทำให้ผมเล่นต่อถึง30 นาทีได้ก็โอเค ต่อ คิด30 นาทีจะได้จบเร็วๆครับ แล้วลงเรื่องเอา part แรกพอ มาไปต่อกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันชื่อว่าอะไรผมตั้งชื่อคลิป โอเคฟื้นฟูสวงสวรรค์เหรอ ก็เนี่ยเราไปเสร็จปุ๊บเสร็จ3บทยังมีองค์ที่2องค์ที่3แล้วก็โอ้ยาวเกมนี้ยาว จนผมคิดว่าผมจะเล่นไม่จบนี่แหละ ต้องเอา สับเนี่ยไปนะครับ ไปนะครับสู้กับวิญญาณตัวแรก รับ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 ไปสู้ ไหนดิ ภาพกับตัวมันเป็นแค่เนี้ย จับจับจับ จับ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 เฮ้ยมันมีสองรอบแล้วตัวนี้ปับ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 เอาสองรอบเอาสองรอบ เฮ้ยนี่มันท่าของฟุตอ๋อไอหมอนี่ คำว่าวิญญาณของมันก็คือมันสามารถก๊อปปี้มันสามารถใช้ท่าของตัวอื่นได้ ยะมันเริ่มโหดแล้ว จากผมหามันว่ากากมันก็ไม่กากแล้ว ถ้ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ สักคลิปไป20 นาทีน่าจะพอ นะ ไม่ต้องดูครับดูของนี้พอ โอ้ยแบตจะหมดแล้ว ปับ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 เอ้ย เอ้ย จะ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  จะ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  เออ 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 บ้า จิ้มจิ้มเออเรียบร้อย เฮ้ย ไปต่อ ด่วน โลกมากครับเอาของ ไปสู้กับวิญญาณ ก็ น่าจะพอทันอยู่ จบเลยเล่น มาไปตัดต่อ เฮ้ยได้ซุ่มเรือมาไม่สนนะ อันนี้มันน่าจะใช้พลังของตัวไฟ ตัวอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกันมันใช้ตัวอะไร เอาท่าแรกลองท่าแรกดู เนี่ยเราลองใช้ก่อนไม่ได้ อุ้ยอ๋อก็คล้ายๆกันแต่มันจะแรงน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ป่ะ อุ้ยเรียบร้อย พอ เราก็ อ๋อคือทุก <laughs> level up แรกๆอะไรเงี้ยครับเต็มเรื่อยๆ ปึ๊บได้ ฟึบเรียบร้อย ยิ่งท่าน up level ท่านก็จะมีพลังมาก อ้าวลืมเปลี่ยนตัว เราใช้ตัวนี้เรื่อยๆเก่งสุดละ อ่ะ วิญญาณตัวนี้น่าจะเป็นไอ้ดาบคู่วะฟึบ อะไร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  วิจวัว โอ้โหเพลงดาบครับยังน่ากลัวจริงจริงจริงว้า ใจ พี่โจ จ้า จิ้มถึกเรียบร้อย โอเคยังไม่จบเราต้องเจอกับ ไอ้ อะไรนะ ไม่กดไลค์ไอ้ไม่กดไลค์ <laughs> ไอ้ไม่กดไลค์ไงเอานิ้วลงไม่กดไลค์ สูสีต้องเอาตัวสูสีกัน ถ้าตัวเมื่อกี้มันจะโกงไป นี่ไงให้ตัวไม่กดไลค์ ฟึบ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 บล็อก ฟึบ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 อุ้ยจะอ้วอ้ว ฟึบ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  ฟึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจาะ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 ขอใช้ท่าขอใช้ท่าเพื่อ เจาะบล็อก เอ้ย เจาะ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 เรียบร้อย โอเคก็น่าจะจบแล้ว ไม่ว่าก็ขอ อันว่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ